ตอนนี้นะครับกระแส standby ของอินเวอร์เตอร์นะครับทำงานนะครับกินไปที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าหก แอมป์ อันนี้ผมต่อผ่านระบบอินเวอร์เตอร์เป็นเป็นเป็นอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ผมมีระบบโซลาร์เซลล์อีกชุดหนึ่งมาร่วมด้วยนี่ครับ เราระบบการสตาร์ทก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่าเราสตาร์ทสามเส้น เป็น อาร์ เอส ซี Run Start Common นะครับ เลยทำให้ไอกระแสที่ที่ที่เคยกระชากครับที่ว่าทำให้อินเวอร์เตอร์ตัดแรงดันมันตกนะครับ มันจะไม่ตกแล้วแต่กระแสก็กินอยู่เหมือนเดิมเลยครับสามสิบกว่าแอมป์เหมือนกัน นะครับรอรอดูนะครับ
ที่มันก็
อันนี้สตาร์ทแล้วนะ
มันก็ชาร์จเข้าเข้าเติมอยู่เหมือนเดิมปกติใช่ไหม
ครับกำลังเร่งเครื่องก็ ค่อยๆทำงาน ครับรอบรอบมันค่อยๆขึ้น รอบมอเตอร์จะอยู่ที่ประมาณ
มันละมันมันรันอยู่อยู่ที่เท่าไหร่หรืออยู่ที่แดด เต็มที่อ่ะ
เต็มที่มันประมาณ สองพันแปดร้อยนะครับ
สองพันแปดใช่ไหม
อันนี้ กระแสก็เพิ่มค่อยๆเพิ่มอินเวอร์เตอร์ไม่ตัดแล้วครับ เราเรา run ผ่านตัว ชุดผสมโซลาร์เซลล์เป็น อินเวอร์เตอร์สำหรับขับมอเตอร์โดยมีชุดการไฟฟ้าเข้ามาร่วมด้วย การไฟฟ้าเราก็จะใช้เป็นตัว
เดี๋ยวเปิดไอ้เดี๋ยวดูหน้าตัวนี้
อินเวอร์เตอร์เนี่ยครับ
ตัวที่เดือดพับอ่ะ
ปกติเลย กระแสนิ่งๆเลยครับสามสิบสามแอมป์
อ่า
นะครับ
มาทางนี้
นี้ยังยังไม่ได้เปิดเบรกเกอร์ฝั่งนี้นะครับเปิดแค่ฝั่งที่ว่าผ่านอินเวอร์เตอร์ตัวนี้อย่างเดียว อินเวอร์เตอร์
เปิดได้ไหม
สี่พัน วัตต์
เปิดได้ไหม
ครับผมเรามาดูงานนี้นะครับ เรา จะมาอธิบายนะครับ ตัว Handuro นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ ใช้เป็นโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ ต่อมาเป็นปั๊มตัวนี้ปั๊ม ปั๊มลายนะครับ แรงครึ่งอ่าสองแรง สองแรงนะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ห้าร้อยแปดสิบวัตต์อยู่ที่หกแผงนะครับ เข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยครับเข้ามาในนี้ เปิดเครื่องใช้งานได้ปกติอ่าและในกรณีนี้เราทำระบบเป็นระบบไฮบริดเข้ามาด้วยในในส่วนนี้คือเราเอาไฟมาจากนี่นะครับไฟมาจากนี่ลองไล่มาดูนะครับไฟมาจากนี่ มาเข้าอินเวอร์เตอร์มันจะเป็น ชุดชาร์จอีกอีกแผงหนึ่งตัวนี้ใช้อีกสี่แผงนะครับชาร์จเข้าจากระบบ พาว เอ็ม อาร์ เอ็ม พี พี ที นะครับนะครับแรงดัน นะครับ ครับ แต่ตอนนี้ตอนตอนแรกนะครับถ้าถ้าถ้ายังไม่มีไฟจากโซล่า ชุดที่ว่าหกแผ่นนะครับกระแสมันจะอยู่ที่ประมาณสามสิบแอมป์นะครับตอนนี้ ทาง ทาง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 แผงโซลาร์เซลล์หกแผ่นนะครับได้มาผสมกันกับชุดระบบอินเวอร์เตอร์อีกชุดหนึ่งนะครับกระแสก็เลยได้ลดลงเหลือยี่สิบสามแอมป์นะครับยี่สิบสามแอมป์นี่หมายถึงไฟไฟ ดี ซี จากแบตดึงเข้ามาผ่านชุดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ สี่พัน วัตต์ TBE นะครับ ครับผม เรียบร้อยครับผม รอบอยู่ที่ประมาณ สองพัน รอบ สองพันแปดร้อย รอบ
ไอ้กระแส ปกติใช่ไหมกระแสแบต
แรงดัน เอ ซี อยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด โวลต์นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ กระแสอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ เป็น ดี ซี นะครับ รอบเท่ากันนะครับ แรงดันอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปด โวลต์ ถ้าแดดจะจัดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย โวลต์ กำลังวัตต์อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ การกินกระแสอยู่ที่ สอง แอมป์ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ